สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อน ล้มคอหักอุลตร้าแมนสูง5เมตรตัวเดียวในโลกไฮโซปอแก้บนไอ้ไข่เผยภาพนอนอยู่ที่พื้น จากกรณีเมื่อวันที่ 3 ตุลาคม 65 ไฮโซปอตนุภัทรเลิศทวีวิทย์ผู้ต้องหาคดีแตงโมนิดานำอุลตร้าแมนยักษ์ความสูง 5 เมตรตัวเดียวในโลกไปแก้บนที่วัดเจดีย์ไอ้ไข่อำเภอสิชลจังหวัดนครศรีธรรมราชโดยไฮโซปอเผยว่าอุลตร้าแมนสูง 5 เมตรตัวเดียวในโลกใบนี้ไปขอพรไอ้ไข่วัดเจดีย์เมื่อ 2 ปีที่แล้วสำเร็จได้ตามเป้าหมายแต่ปัญหาที่ตามมาหาที่สร้างไม่ได้เพราะไม่มีใครรับงานสูงใหญ่เกินไปพอหาคนทำได้แล้วหาวิธีขนส่งไม่ได้อีกจนหาวิธีได้ขนส่งได้แล้วจะเอาไปถวายหาที่วางเอาลงไม่ได้ง่ายๆอีกน้องชายสุดที่รักรุ่นใหญ่นครศรีธรรมราชแก้ปัญหาให้จนภารกิจนี้ได้ถวายแก้บนตามความตั้งใจสำเร็จขอบคุณน้องรักมากครับวันนี้ใครไปวัดเจดีย์จะได้เห็นอุลตร้าแมนตัวเดียวในโลกนะครับจะถวายอะไรใหญ่ๆต้องคิดให้ดีๆนะก่อนเอาลงติดปัญหาเยอะมากจุดธูปจุดเทียนแจ้งขออนุญาตลงได้เลยครับงงเลยไม่มีอะไรที่เราทำไม่ได้ถ้าเราพยายามทำให้สำเร็จล่าสุด 18 ตุลาคมเพจสมาคมสื่อมวลชนนครศรีธรรมราชเผยภาพอุลตร้าแมนของไฮโซปอที่นำไปแก้บนวัดไอ้ไข่ล้มคอหักแล้วโดยเป็นภาพอุลตร้าแมนนอนอยู่ที่พื้นท่ามกลางไก่แก้บนจำนวนมากพร้อมทั้งทิ้งท้ายลางบอกเหตุอะไรหรือเปล่าท่านผู้ชมนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดขอบคุณครับ